สวัสดีครับผมเปรมวรุษนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม TMI นะครับถามเร็วตอบเร็ว จับโทรศัพท์ครับ <laughs> อาหารที่กินในตอนเช้าชอบกินไข่ดาวกับไส้กรอกครับ ดูนทูครับผม กลางวันใช่ไหมฮะมีเล่นเกมกับไปตีกอล์ฟครับ จริงๆก็เรียกว่าน้องเปรมนั่นแหละฮะดีน้องๆใช่ พาไปกินแล้วกันครับผมไปตะเวนกินอาหารแปลกๆครับ ที่ขาดไม่ได้ก็น่าจะเป็นโทรศัพท์ครับผมแต่อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ซูนกลิ่นใหม่ของเรานั่นเองนะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ตั้งแต่คอลเลคชันหนึ่งที่ผ่านมาผมก็พกติดตัวไว้ตลอดอยู่แล้วตอนนี้เราก็ออกคอลเลคชันที่สองผมก็ต้องพกติดตัวไว้ครับฝาก SOON Eclipse Collection สองเลยนะครับผมก็เป็นโปรเจกต์ครั้งที่สองรอบที่สองของเรากับพี่บุญแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยยังไงก็ฝากไว้ด้วยรวมถึงน้ำหอมด้วยเราปรึกษาและทำการ research กลิ่นที่ทุกคนได้ชอบออกมาให้ได้ดีที่สุดครับผมรวมถึง packaging ทุกๆอย่างเลยครับผมคิดว่ารอบนี้ทุกคนได้ชอบเหมือนกันครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับ SOON Eclipse Collection สองครับผม